สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องรถไถซิ่ง by supertum channel นะครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีตั้งผานนะครับผมก็หลังจากที่เราตั้งผานไปแล้วนะครับผมมันก็ยังไถไม่ได้นะครับมันเป็นเพราะอะไรนะครับคลิปนี้มีคำตอบนะครับผมดูนะครับตอนนี้ผมก็ตั้ง ตั้งผานแล้วนะ เป็นผานใบยี่สิบหกนะครับผม นี้นะฮะ ใบแรกอยู่กึ่งกลางนะครับดึงโซ่ข้างเรียบร้อยตั้งเรียบร้อยนะครับผมมันก็ยังไถไม่ได้นะครับผมเรามาดูกันเลยครับเป็นเพราะอะไรนะครับผมคลิปนี้มีคำตอบนะครับ ใครที่เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับนี้ผมก็จะไม่มีตากล้องนะครับผมจะตั้งกล้องไว้นะฮะตั้งกล้องไว้ก่อนหามุม หามุมตั้งกล้องก่อนนะครับ หามุมตั้งกล้องประมาณนี้นะฮะ เป็นเพราะอะไรนะครับดูนะฮะเพราะว่า นี่นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับมันก็ใบแรกมันยังมันยังสูงกว่าใบหลังอยู่นะครับสปริงคัดท้ายยังไม่กดนะครับเราก็คลายแขนกลางออกนะครับดูนะฮะ เราต้องหย่อนแขนกลางลงอีกนิดนะครับ สังเกตนะครับ เบียดหลังเริ่มกดแล้วนะครับเบียดหลังเริ่มกดแล้วนะครับเราดึงแขนขวาขึ้นนิดหน่อยนะครับเอาแขนกลางหย่อนลงนะครับ เบียดหลังเริ่ม นี่นะครับมันก็ยังไม่กบรอยล้อนะครับมันก็ยังไม่กบรอยล้อนะครับเราก็จะมาคลาย แขนขวานะครับลงนิดหน่อยนะครับดูนะฮะ ไม่ยากนะครับ สำหรับคนที่ กำลังมองหา รถไถอยู่นะครับนี่ครับ ปล่อยแขนข้างขวานะ ปล่อยลงสักเกลียวสองเกลียวนะครับผม นี่นะครับ ก็เริ่มเสมอแล้วนะครับถ้า อย่างนี้ยังไม่กบรอยล้อนะครับเพราะว่ามันเป็นคูมันนะครับคูมันใหญ่นะครับเราก็ดึงแขนอ่าดึงแขนขวามาปรับให้มาอยู่ข้างขวาอีกนะครับผมอ่าแต่คลิปนี้ผมสาธิตให้ดูนะฮะ ล้มคูมันนะครับเขาเรียกว่าคลิปล้มคูมัน โอเคนะครับ ผานใบยี่สิบหกนะครับล้มคูมันใหญ่ๆนะครับผมอ่ะดูกันอีกรอบนะครับ ดูกันอีกรอบนะครับ ก็จะเอาอยู่มุมนี้ดีกว่าครับ ดูกันอีกรอบนะครับ โอเคนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับผมคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแต่ยังคลิปนี้ต้องตั้งเวียดอีกนะครับเพราะว่าเวียดมัน เป๋ซ้ายนะครับคลิปนี้มีงานด่วนครับรถเอ่อ อีแตนนะครับผมเพลาขาดนะครับต้องรีบไปนะครับว่าจะมาทำคลิปเด็ดๆให้ดูครับสายด่วนเข้ามานะครับผมอ่ะก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับให้ช่องรถไถซิ่ง by supertum channel นะครับผมวันนี้ผมก็ขอ ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม